แต่ว่า
เมียว เมียว เขาไปไหนกันเอ่ยทำไมไม่ชวนน้องแมวบ้างเลย
เชิญน้าแมวออกมาแล้วนะ
แล้วพี่คิงคองรอน้องแมวด้วย เมียวเมียวไหนรอน้องแมวด้วยน้องแมวกำลังไป พี่พาไปแล้ว
ชอบเล่นมากเลยค่ะ กับชุดสวนสัตว์เนี่ย นี่ บ้านก็มือสองนะคะ
ไหน
ซื้อมา
ชิบะไหนพี่ชิบะไปไหนพี่ชิบะบอก
ตอนนั้นไปซื้อให้น้องบาสหลังหนึ่ง
เขาไปไหนกันหมดแล้วไม่รอพี่
มีสิงโตด้วย
ประมาณ 200 สิงโตเขาเรียกอะไรครับลูก
ไลออน
ไหนแม่ดูปากซิแม่ดูปากหน่อยเจ็บอีกไหมครับ
โต ไม่เจ็บ
เก่งมากเลยลูก มีไลออนแล้วตัวอะไรอีกครับ
มีไงยูเท้า
เหรอครับ แล้วในบ้านน้องมีอะไรบ้างครับ บ้านสองชั้นด้วย
บ้านมีไงยูเท้ากับวัวกับลูกนางเจ้ากับหมูกับ ยุงคงกับแมวกับพี่จ้า
วัวเขาเรียกอะไรลูก
ข้าวหมู
แล้วข้างหลังน้องนั่นตัวอะไรนั่นนอนหงายท้องอยู่นะ ด้านหลังครับ ด้านหลังตัวอะไรเนาะนอนหงายท้องอยู่ ตัวอะไรครับ
นี่ นี่
เขาเรียกอะไรลูก
พี่
พี่เหรอครับ นั่นไง
ไอ
ม้าลายนั่นเขาเรียกอะไรลูก
พี่บ่า
เก่งมาก ไหนตบมือเก่งๆให้น้องบาสหน่อยสิครับพ่อนิน
มาตรงเก่งๆว่าเก่งจังเลยคร
เก่งมากเลยโหสวนสัตว์น้องบาสเยอะแยะเลย
ับ
น้องบาสรักสัตว์เหรอครับลูก
ฮะ
แล้วสิงโตกับแม่หยงรักอะไรมากกว่า
มาแล้วพี่ไว้มากกว่า
<laughs> โอเคครับ วันนี้ได้กี่คำ วันนี้น้องบาสได้กี่คำนะ น้องบาสวันอาทิตย์สีอะไรครับ
แย่
เก่งมากเลย แล้วแตงโมล่ะ แตงโมคืออะไร
ยังดู เดี๋ยวแม่เอามาดูให้นะเดี๋ยวแม่เลี้ยงของเล่นให้หมดก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องวันเล่นก่อนเล่นให้เก็บก่อน
ได้ครับ นั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยครับ
ครับ
สวยๆสิลูก
ครับ
จุ๊บ แล้วก็บอกว่าฝันดีนะครับ
อันนี้นะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย